สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายและให้เช่าอาคารพาณิชย์ ทำเลสี่แยกสถานีรถไฟนะคะ เป็นอาคารสองคูหาค่ะ ตึกทะลุกันนะคะ เนื้อที่โฉนด สามสิบสอง ตารางวา ด้านหน้าตึกกว้าง แปด เมตรค่ะ ลึก สิบหก เมตร ปัจจุบันเป็นตึกเปล่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นห้องโล่งๆทั้งสองชั้นเลย ให้เช่าเดือนละ สองหมื่น บาทค่ะ ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านนะคะ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ สี่ร้อย เมตรค่ะ ห่างจากสถานีขนส่งอาเขต สอง กิโล ห่างเซ็นทรัลเฟส สี่ กิโล ห่างสนามบินเชียงใหม่ สิบ กิโลนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ